สวัสดีครับ ผมโค้ชโจ้ครับ วันนี้มาดูที่ดินที่จังหวัดอุดรนะฮะก่อนที่จะประมูลวันพรุ่งนี้นะครับผมที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยนะฮะติดถนนสองด้านนะครับ ถนนหน้าที่ถนนในซอยนะครับ แต่เรามีความจำเป็นที่จะต้องรู้สามเรื่องนะฮะสามเรื่องใหญ่ ๆ เลยนะฮะสำหรับคนที่จะประมูลนะฮะถ้า สามเรื่องเนี้ยที่ดินแปลงเนี้ยมันติดข้อใดข้อหนึ่งไม่จำเป็นต้องประมูลเลยนะครับ อ่ะข้อที่หนึ่ง เราควรเช็ค วิเคราะห์ราคาที่จะซื้อเข้าอ่ะ ให้มันถูกต้องนะฮะ โดยการเช็คจากราคาตลาดแถวนี้ว่าเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแปลงเราเนี่ย เราจะซื้อมาลงทุนเนี่ยเราจะซื้อเท่าไหร่นะครับ ถ้าข้อนี้ถ้าเราวิเคราะห์ผิดปุ๊บทุกอย่างมันผิดไปหมดเลยนะครับผมข้อที่สองสภาพคล่อง แปลงเนี้ยมันมีสภาพคล่องไหมโซนแถวเนี้ยมันมีสภาพคล่องไหมแถวเนี้ย ภายในหนึ่งปีสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการซื้อขายจริงๆไหมนะฮะซื้อขายจริงๆมันจบที่ราคาเท่าไหร่นะฮะราคาที่จบจริงจบเท่าไหร่นะครับอันนี้จำเป็นมากๆจำเป็นต้องรู้ข้อมูลพวกนี้นะครับผมข้อที่สามการตั้งราคาขาย บางคน เข้าข้างที่ที่ดินตัวเองนะฮะแปลงสวยติดถนนสองด้านยังไงก็ขายได้ขายราคาสูง มันคือราคาที่มันเป็นไปไม่ได้นะฮะราคาพวกนั้นนะฮะ เราต้องจำเป็นเราจำเป็นต้องวิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์อย่างถูกต้องนะฮะว่าจะขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะฮะโดยการ จำเป็นต้องรู้ว่าคนแถวเนี้ยเขามีกำลังซื้อเท่าไหร่นะฮะเขามีกำลังซื้ออยู่ที่เท่าไหร่กลุ่มเป้าหมายที่เราจะขายเนี่ยเขามีเงินเท่าไหร่นะครับผมไม่ใช่ว่าเข้าข้างที่ดินตัวเองแล้วก็ตั้งราคาสูงเรื่องนี้ผิดนะครับผมสามเรื่องนี้ ก่อนวันประมูลถ้าเกิดคุณไม่รู้สามเรื่องนี้ไม่ต้องประมูลฮะการประมูล ไม่ต้องรีบฮะการลงทุนไม่ต้องรีบถ้าวันนี้ไม่ได้ลงทุนไม่ตายแต่ถ้าคุณลงทุนผิดวันนี้คุณตายนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูที่วันนี้ขอบคุณมากครับติดตามคลิปต่อไปฮะสวัสดีครับ